ตลกตลกมาหรือว่า พูดได้ไหมอ่ะมันอยู่ในรายการอ่ะใช่ไหม
พูดได้ไหมได้
เธอเห็นมือถือใหม่ของฉันยังเก๋สุดอะไรสุดนี่พับได้นะจ๊ะถ่ายวีฟี่ก็ง่ายเวอร์ ตั้งเองได้แล้วก็ถ่าย
ฉันไม่ใช้ซัมซุงหรอกฉันรักมือถือของฉัน
ฮะ
ฉันรักมือถือของฉัน ฉันรักมือถือของฉันมาตลอด
นี่พับได้นะจ๊ะ ตั้งเองก็ได้
ตั้งเองก็ได้
เก๋สุดๆ
เก๋สุดๆแต่ฉันไม่เคยคิดจะเปลี่ยนเลยนะ ฉันรักมือถือของฉัน ฉันจะไม่เปลี่ยนไปใช้ซัมซุง
เสียอารมณ์ไอ้น้อง
มีสำรองไว้พร้อมใช้ตลอดเวลา
มาต่อ
ก๊าซหุงต้ม PT ไฟแรงเต็มแม็กซ์
เจนไหนยังไงก็ปีโป้ ยูโร
ซื้อแทรกเตอร์คูโบต้า L Series Special วันนี้ เลือกโปรเลยจะโปรฟรีดาวน์ โปรผ่อนยาว สูงสุด 18 เดือน หรือโปรคุ้ม ฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษาและส่วนลดค่าอะไหล่ถึง 31 ธันวาคม 2565
นี่ปลาการ์ตูนอยากเห็นบ้างอะช่วยเพื่อนเห็นยังไงดีนะ
โฟร์โมสโอเมก้า369 Go 1 Plus มี DHA 27 มิลลิกรัม สฟิงโกไมอิลิน
ทำแว่นวีไอเพื่อนเห็นปลาการ์ตูนแล้ว
โฟร์โมสโอเมก้า369 Go
พวกเราทีม AIS Fiber ที่คุณมั่นใจได้ ทีมที่รู้ว่าทุกวินาทีของคุณมีค่า ทีมที่รู้จักทุกมุมอับในบ้าน
ติดมุมนี้สัญญาณดีกว่าค่ะ
ทีมที่ไม่ยอมให้สัญญาณสะดุด ทีมที่ออกมาลุยฝน ลุยน้ำ ทีมที่พร้อมรับฟัง
ยินดีค่ะ
ทีมที่รับบริการ ทีมที่รักบ้านคุณ 24 ชั่วโมง AIS Fiber เน็ตบ้านที่คุณมั่นใจ 24 ชั่วโมง
เจเล่บิวตี้โฉมใหม่ อร่อยง่ายคลายหิว กินได้ทุกวันทุกเวลานะคะ เจเล่บิวตี้โฉมใหม่
แม่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาพิเศษ คือพลังของการยิ้มสู้ไม่เคยถอย
บ้านกองน้ำอยู่แถวไหนบ้างเนี่ย
พระโขนงครับ
พระขนอย
บางกะปิ
บางกะป๋อย
ประชาชื่นครับ
ประชาถอย
เชียงใหม่ครับ
บ้านกรองน้ำมีสาขาเยอะสุดทั่วประเทศ
เยอะนะลูกเนาะ
บ้านกรองน้ำ
ใส่ใจตัวเองแบบนาย เลือก plus วิตามินซีทุกวัน ใหม่ สกอตรังนกแท้ Royal Gold C Plus วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ลองดื่มเลย
ใครว่าความสุขในครอบครัว มีอยู่แค่บนพื้นดิน กล้าทำสิ่งใหม่ให้ไกลกว่า Ford Ranger Generation ใหม่ จองผ่านเว็บไซต์ Ford และโชว์รูมได้แล้ววันนี้
ผมรักเต่าทองกินแต่เต่าทองหลายปีหลายปีเรารักเต่าทองกินแต่เต่าทองแล้วพัฒนาหลายปีจะเต็มตัวแบบเส้นแบบโบหมึกแท้เต่าทองก็รสชาติดีดี
รักปลาหมึกแท้ๆรักเต่าทอง
เปิดมาอัดเต็มเต็มเชอร่าบอดโปร ไม่แตกแถมยังเนียนด้วย เทคโนโลยีไฟเบอร์เทคทำให้ผิวเรียบทาสีขึ้นง่าย ประหยัดสี 20%เหนียวทน เรียบจัดประหยัดสีใหม่เชอร่าบอดโปร
รสดีเมนู
โอ้ อร่อยเข้มข้น ใช้อะไรอ่ะ
รสดีเมนูพะโล้
หอม ถึงเครื่องพะโล้แท้ๆ อร่อย การันตีซองนี้รสดีเมนูพะโล้เข้มข้น confirm
อังคารนี้ 2 ทุ่ม 5 นาทีเตรียมอึ้งว้าย และว้าวสุดขีด กับนักร้องรุ่นใหญ่ที่ใครก็ไม่คาดคิด
เฮ้ยพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเนี่ย
กับการผสมผสานบทเพลงที่สุดลงตัว ระหว่างนักร้องสองรุ่น
ไม่ได้เรียกว่า featuring เลยครับ เป็น perfect combination มากกว่า
อาการที่แบบเวลาฟังแล้วขนลุกอะมันเป็นยังไง นี่ไง คือเราฟังเพลงแบบนี้โดยนักร้องแบบนี้
และแดนซ์กระจายไปกับตู้เพลงวาไรตี้สุดป่วน
พร้อมกัน
โอปากกังน้ำสไตล์
คะแนนครับ
กลับบ้านแล้ว อังคารนี้ 2 ทุ่ม 5 นาที
หลายคนเริ่มต้นจากจุดสตาร์ทเดียวกัน จะหยุดแค่นี้ หรือไปต่อให้สุด เพราะตัวคุณมีดี ไปได้ไกลกว่าที่คิด พร้อมไหมเครื่องดื่มเรดี้ใหม่ สูตรไม่มีน้ำตาล ต้องลอง
เริ่มเจ็บคอ เจ็บคอ จากการอักเสบในช่องปากและลำคอ ใช้คามิโลซานเอ็มที่มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์พร้อมน้ำมันหอมระเหย 7 ชนิด บรรเทาอาการเจ็บคออย่างมีประสิทธิภาพ คามิโลซานเอ็ม
Ford Ranger Generation ใหม่ AIS 5G ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย เมื่อช่วงที่แล้วเป็นคุณบอลและคุณแท็นะครับ ที่ต้องตกรอบไปในเกมรสเด็ดเข็ดขยาดทำให้ตอนนี้